คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมกะเซียนแปะฮอกกี้นะครับ มาแล้วครับผมมา วันนี้ทุนมา ห้าพัน ช่วงที่แล้วเล่นแต่ไม้เล็กๆนะผมนะห่างหายไปสองวันนะครับผม มาวันนี้เรามาเล่นไม้ใหญ่กันบ้างนะผมนะเล่นไม้เล็กมาหลายรอบเล่นให้เพื่อนๆดูหลายรอบแล้วนะครับผมนะที่ทักกันมา ก็เล่นให้ดูแล้วนะครับผมนะวันนี้ขอเอาทุนมา ห้าพันนะเล่นไม้ใหญ่ไปเลยดีกว่าฮะเบ็ดละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมมา มาเจ็ดลูกครับผมเหมือนเดิมฮะ เจ็ดพัน แคทเอาครับผมนะย้ำซ้ายนะครับผมนะเอาสูตรเก่าๆมาเล่นดูนะครับผมนะย้ำซ้ายเจ็ดลูกนะครับผมนะมาลองลุ้นกันครับผมนะซ้ายเจ็ดลูกจะเข้าไหมนะผมนะสองลูกแล้วนะครับเออมาฮะไม่เป็นไรฮะ ย้ำซ้ายครับผมย้ำซ้ายเจ็ดลูกครับผมนะ มา สูตรเดิมฮะไม่เปลี่ยนแปลงครับผมนะใครมีสูตรดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม หรือว่ามันจะจับทางผมได้แล้วนะครับผมนะย้ำซ้ายฮะถึง เจ็ดพัน แคทเอาครับผมนะย้ำซ้ายถึง เจ็ดพัน แคทเอานะครับผมอ่ะ มาแล้วฮะมันไม่มาแล้วฮะย้ำซ้ายจะแตกไหมนะครับผมนะมาหนึ่งลูก สองลูกครับผมโอ้โห หมดไปห้าร้อยแล้วกู มา อย่าอย่าคิดเสี่ยงนะครับผมนะ ดูผมเป็นอุทาหรณ์ละกันนะครับผมนะอย่าคิดเสี่ยงนะฮะอย่าคิดเสี่ยงอย่าคิดทำตามนะครับผมนะ มาฮะ มา เพราะผมทุนหนาอยู่แล้วนะครับผมนะมาครับผมนะเอ้ยดอกที่ห้าไม่เข้าครับผมนะโอเคเริ่มแล้วฮะเริ่มขึ้นแล้วฮะเริ่มขึ้นดอกที่ห้าแล้วครับผมนะขอเจ็ดดอกรวดนะครับผมนะย้ำซ้ายเจ็ดดอกรวดนะครับผมนะเอาให้หมดห้าพันเนี่ยฮะถ้าไม่หมดไม่เลิกครับผมวันนี้ผมพูดตรงๆเลยฮะมา ผมเน้นซ้ายอย่างเดียวฮะหวัง เจ็ดพัน ครับผมนะ เจ็ดพัน ฮะมา มาฮะมันจับทางผมได้แล้วนะครับผมนะตามหลักไม่ควรทำนะฮะมา มายาวไปครับผมโอ้โห มา อือหือ อืมเหนื่อยแล้วนะครับผมนะ เจ็ดพัน ขาดทุน สองพัน กำไร ห้าพัน โอเคครับผมนะไม่เป็นไรฮะย้ำซ้ายเจ็ดดอกรวดครับผมนะ เรามาดูว่ามันจะเข้าไหมนะครับผม โอ้โหตอนนี้ผมไปซ้ายมันเอาผมตลอดเลยนะตอนนี้ นะ มันเอาผมทุกดอกเลยนะย้ำซ้ายนะผมนะ นี่ฮะโอ้โหย้ำซ้ายไม่ได้แล้วนะครับผมนะช่วงนี้สูตรย้ำซ้ายไม่ได้แล้วไม่ผ่านแล้วนะครับผมนะ โอ้โหซ้ายบนผมจะโดนตลอดเลยฮะ โดนไปเกือบเกือบ สองพัน แล้วนะครับผมนะมา เอาอีกครับผมนะ เอถ้ามันเกิน สองพัน เนี่ยเราขอเปลี่ยนดีกว่าไหมฮะเพื่อนๆเนาะ เออ มาฮะเออมา สองพันแปด ครับผมมา โอ้โห ไม่ได้ครับผมไม่ได้มา มาถึงดอกที่หกแล้วนะครับผมนะจะขึ้นไปถึง เจ็ดพัน ไหมนะครับผมนะ ถ้าขึ้น เจ็ดพัน เรากำไร ห้าพัน ครับผมมา มาฮะดอกสุดท้ายผมนะย้ำซ้ายไม่แตกสูตรนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมนะลองเปลี่ยนเป็นเล่นสูตรอื่นละกันนะผมนะโอเคครับผมนะสูตรนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆนะลองเปลี่ยนเป็นสูตรอื่นบ้างนะครับผมนะถ้าสูตรไหนใช้ไม่ดีก็ลองเปลี่ยนสูตรดูนะครับผมนะน้องๆคนไหนมีสูตรอะไรก็แนะนำกันเข้ามาละกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
And gentlemen, let's join with us to party the night performance by Arya Silabu Remix.